อาจิตมาที่นี่กับสวิตาด้วย จะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกสุโรชนา พระพิฆเนศจะดูแลเราเองท่านเป็นห่วงเรา
พอแล้วล่ะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นก็พอแล้ว
มโนหา
ครับ
เวลาเลิกดีมาถึงแล้ว ได้เวลาเริ่มพิธีหมั้นแล้ว
ครับครับ วิโนต อืม
พ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาให้ของขวัญกับเจ้าสาว รับไปนะแต่งหน้าที่ด้วยของขวัญพวกนี้ พ่อแม่ของเจ้าสาวมาตรงนี้ ให้เขาใส่เสื้อผ้านี่แล้วพามานี่นะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ของบ้านมอบของขวัญได้เลย พี่สาวกับพี่เขยมาให้ของขวัญกับบ่าวสาวได้แล้วมาเลย
นี่อาชู มานาฟ มาเถอะลูก
พ่อแม่ฝ่ายชายมาร่วมพิธีหมั้นให้สมบูรณ์แบบ อืม อืม เป็นไงบ้างล่ะลุง หืม แว่นไปไหนซะล่ะ วันนี้อารมณ์ดีไม่ใช่เหรอ วันนี้เป็นวันมั่นของวาชา ลุงน่าจะจิบสักสองสามแก้วนะ ลุงจะได้นึกถึงความทรงจำดีๆยังไงเล่าในงานแต่งของลูกชาย นี่ป้า สบายดีไหมล่ะป้าเข้าคุกเนี่ยสนุกดีหรือเปล่า อายุปูนนี้แล้ว <laughs> ได้เข้าไปเที่ยว ฮาริตวากับฮิริชเคสกันนะ แต่ป้าเนี่ยกลับต้องไปเข้าโรงพักซะอย่างนั้น ไม่ไม่ไม่เป็นไรป้ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วถ้าคนคนนั้น มันเป็นคนไม่ดีก็ต้องเข้าคุกเป็นธรรมดาแหละนะ <laughs> นี่ไม่ต้องคิดมากนะคนที่ไม่ดีก็ต้องเข้าคุกอยู่เป็นธรรมดาแหละใช่ไหมป้าเออ
แก
เออ
แกพูดอะไรของแกน่ะ เด็กรวยสันดานเสียอย่างแก ยังไงก็แย่กว่าคนจนๆอย่างเราเยอะนะเข้าใจไหม มานะปล่อยแม่ แม่อยากจะตบมันตั้งแต่ที่เห็นหน้ามันแล้ว แต่ว่าแม่ยังยอมเงียบไอ้บ้านี่มันมาสะกิดแผลของแม่ มันไม่มีความละอายเลยใช่ไหมล่ะ แกน่ะไปเที่ยวซ่องกินเหล้าแล้วไปไหนอีกล่ะ รู้ไว้นะแกน่ะทำชั่ว แต่ว่าแกกลบเกลื่อนด้วยเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ไม่ได้หรอกไอ้โง่ ฟังเอาไว้นะไอ้เลว แกน่ะรู้ดีแก่ใจ
นี่หยดนะหุบปากไปเลยนะหุบปากเลยนะว่าอย่างไงนะ
แกนั่นแหละหุบปาก หูหนวกหรือไงล่ะ ฟังนะ อย่าเมินเฉยต่อความชั่วของลูกชายของแก แกจะได้เสียใจแน่ เสียใจไปตลอดชีวิตของแก สุโรจนา หล่อนชวนไอ้ชั่วนี่มา แล้วแกไปเชิญฉันมาทำไมบอกฉันมาสิ ลืมไปแล้วเหรอว่ามันใส่ร้ายลูกสาวของหล่อนน่ะ ลืมมันไปแล้วเหรอ แต่ว่าฉันน่ะไม่ลืมหรอกนะว่ามันทำอะไรลูกสาวของฉันเอาไว้บ้าง
พอแล้วสวิตาหยุดได้แล้ว พูดมามากพอแล้วนะ อาจิตเป็นแขกของเรา
อ๋อเหรอ
ฉันจะไม่มีทางยอมนะ ถ้าใครมาหมิ่นแขกเรา อย่าพูดเรื่องดีหรือชั่วเลยนะ ทุกคนรู้ดีว่าเธอน่ะเป็นคนแบบไหนกัน
นั่นสิ อาจิตถึงไม่อยากจะมาที่นี่ยังไงล่ะ เพราะอาจิตรู้ว่ามาแล้วก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ยังไงกัน
อันนี้ว้าวว้าวว้าวแกน่ะพูดมากไปแล้ว
นี่แก
สารแหน่เรื่องชาวบ้านแต่กลับปิดบังความชั่วของตัวเองฟังนะ
นี่หุบปากนะ
ไอเด็กผีชั่วของแกน่ะมันสาระเลวเลวมากๆ
นี่
บาปนา ทุกคนรู้ดีว่าเราน่ะเป็นยังไงเธอไม่ต้องประจานเราก็ได้นะแต่ไอเด็กผีนี่นะมันเลวกับทุกคนพวกแกพวกแกเนี่ยมีเกียรติกันมากเลยสินะพวกแกน่ะชั่วเกินแก้อาใช่ถ้าอยากจะทำแบบนี้นะอยากจะเลี้ยงโจรไว้ในบ้านก็เอาเลยแต่หล่อนที่เป็นแม่ไม่มีทางรักษาชื่อเสียงครอบครัวได้หรอก
ผมว่าเราควรเนอะ
เงียบเลยนะ คุณอย่ามายุ่ง ฉันจะตัดสินใจเอง เราพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเราไม่มีเกียรติหรือยังไงกันล่ะทำไมเราจะต้องทนให้คนพวกนี้มาดูหมิ่นเราด้วยล่ะ
ปากมากนักนะ
แต่แม่
สาธิตไม่ต้องอธิบายนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเกียรติของเราเลยเข้าใจไหม
อืมใช่บาปนะเราต้องเคลียร์กันตรงนี้เลยให้มันจบจบมันตรงนี้นั่นแหละ
อืม อืม
ช่างมันเถอะนะ ลืมเรื่องนี้ไปก่อน
ไม่
สุโรชนะฉันทนทุกอย่างมาก็เพราะเธอนะแต่ว่าไม่อีกแล้วล่ะการมั่นครั้งนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสวิตาขอโทษอาจิตเท่านั้น
เอ๊ะ ฉันเนี่ยนะจะขอโทษไอ้ชั่วนี่ไม่มีทาง
สุโลชนะนี่บ้านเธอนะ และเรานะไม่ใช่คนที่ชอบหาเรื่องชาวบ้าน ฉันจะไม่พูดอะไรแล้วนะ ไปคุยกับเธอเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย บอกสวิตาไปเลยนะ
สวิตาเธอคือ
ฟังนะ อย่ามาไหว้ฉันเลย ฉันไม่ได้ทำผิดอะไร ฉันไม่ขอโทษ เข้าใจไหม ฉันไม่กลัวหรอกนะ เพราะว่าฉันไม่ผิด ฉันไม่กลัวใครทั้งนั้น เพราะว่าฉันไม่ผิด
นางแกเฮ้ย หุบปาก หุบปากได้แล้วอาทิตย์ ฉันจะไม่ทนอะไรอีกแล้วเข้าใจไหม
ว่ามา
คนสกปรกอย่างแก เฮ้ย
โอ้โอ้ นี่
มานะ
ตายแล้ว
โอ้โอ้
เออ
โอ้
นี่หยุดนะหยุดหยุด
ใจเย็นๆก่อนลูกโอ้
โอ้ยนี่
ฮะ โอ้
เออนี่
อืม
คนอย่างแกจะต้องให้สั่งสอนกี่ครั้งถึงจะเข็ดฮะ ยังไม่เรียนรู้ใช่ไหมยังไม่เข็ดใช่ไหมไอ้ช่างยนต์ชั้นต่ำเอ้ย
หุบปากหยุดได้แล้ว มานับ พาพ่อแม่แกกลับไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า
แม่ พ่อกลับมาเถอะ
เห็นไหม เห็นไหม ให้เกียรติพวกนั้นไปแล้วได้อะไร เห็นไหมแกให้เกียรติพวกมันไปทำไม เราไปแน่ เราจะรู้ว่าต้องเกิดเรื่องแบบนี้ ฉันเลยไม่อยากจะมา แต่ฉันมาเพราะไอ้นี่บอกให้ฉันมาไง และไอ้ชั่วนี้มาสร้างเรื่องอีก
ไปไกลๆเลยไป
สาบานเลย ฉันจะไม่มาบ้านนี้อีก ให้ฉันตาย ฉันก็ไม่มา ฉันสาบานไว้เลย เข้าใจไหม มานะมานี่ มานับ
อาจิต โอเคนะ
โอเคป้าผมไม่เป็นไร แต่ป้า เราควรจะหยุดเชิญพวกคน ที่ชั้นต่ำแบบนั้น มาที่งานบ้านเรานะ พวกชั้นต่ำเอ้ย ไอ้พวกช่างชั้นต่ำ
อาชู
อาชู
อาชูจะไปไหนนะ ไปบ้านหนู แต่ว่าลูกแม่ หนูเนี่ยอยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ บ้านที่สามีกับครอบครัวถูกเหยียดหยาม
ฟังก่อนนะลูก
อาชู
ไม่พ่อ หนูไม่รู้ว่าหลังจากนี้สองเดือนจะเป็นยังไงแต่หนูรู้ว่าหนูเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนั้น ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าเกียรติของบ้านนั้นแล้ว และหนูก็จะไปเดี๋ยวนี้
ไม่อาชูฟังก่อนที่
ฟังก่อน
อีกอย่างนะคะ ทุกคนที่นี่รู้ไว้ว่า ทุกเรื่องที่แม่มานาพูดใส่อาจิตนั้น มันเป็นเรื่องจริง
อาชนะ
อาจิตเป็นคนชั่วจริงๆและไม่มีใครจะหลอกตัวเองได้ พ่อแม่หนูอาจจะทำอะไรไม่ได้ พวกเขาถึงไม่กล้าพูดเข้าข้างของมานาฟ ทั้งๆที่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง แต่ว่าแม่กับพ่อ หนู ไม่คาดหวังอะไรในตัวพวกพ่อแม่หรอกนะคะหนูก็แค่อยากให้ทุกคนเห็นความจริงบ้างแต่ว่าพ่อกับแม่กลับเข้าข้างอาจิต เข้าข้างคนที่ทำลายชีวิตลูกสาวของตัวเองแทนที่จะเข้าข้างคนที่ช่วยชีวิตหนูไว้
แต่อาชู
แม่พี่ อย่ามาอธิบายอะไรเลย หนูไม่อยากจะว่าพ่อแม่ตัวเองต่อ ต่อหน้าทุกคนนะคะเพื่อพิสูจน์ความดีของสามีแต่ว่าไม่มีใครที่นี่ไม่มีใครที่นี่กล้ายอมรับความจริงเลยทุกคนเสียสติกันไปหมดแล้ว ไม่มีใครเห็นดีเห็นชั่ว ไม่มีใครพูดความจริงเลยไม่มีใครยอมรับอะไรทั้งนั้น ทุกคนหลอกตัวเองหลอกตัวเองกันทั้งหมดเลยไม่มีใครยอมรับความจริง แม่
แกมาทำไม แกมาทำไม กลับบ้านแม่แกซะ งานมั่นน้องสาวแกกำลังจะเกิดขึ้น ไปสิ ไปร่วมงาน ไปสนุกซะสิ ไปเลย
แม่หนูจะรอที่นั่นได้ยังไง ก็แม่กลับมาแล้วนี่
ฟังนะ อย่ามาแสดงละครเลย แกเจ็บมากสินะ ฮะ ทำไมตอนแม่แกว่าเราไม่เข้าข้างเราล่ะ บอกมาสิ
นี่แม่จะว่าอาชนาทำไมเล่าเข้าไปข้างในเถอะ
เงียบ แกห้ามพูดอะไร แกห้ามพูดอะไรทั้งนั้น เงียบปากซะ แกต้องฟังแม่ บอกมาสิ แกโกหกแม่แต่ไปบ้านนางนี่ แกไปที่นั่นเพื่อไปหานางนี่ แกได้อะไรกลับมา ขายหน้าใช่ไหมล่ะ ฮะ บอกแม่มาสิ นางเนี่ยแสดงละครเก่ง แกเงียบตอนที่ทุกคนว่าเราที่นั่น ฮะ ถ้าเป็นคนดีคนเรียบร้อยแล้วแกมาที่นี่มาแสดงน้ำใจอะไรล่ะ บอกมาสิว่าแกต้องการอะไร
แม่
แกเปลี่ยนสีเก่งนะ กิ้งก่าแท้ๆเลยแบบนี้เนี่ย บางทีก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยไม่หยุดไม่หย่อน อ่า
แม่คือ
หยุดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ขอละอย่ามาเรียกฉันว่าแม่อีกเลยนะ แม่แกน่ะอยู่ดอมบีวลีไปสิไปเรียกแม่แกซะไปเลย ถ้าเรียกฉันว่าแม่อีกนะเราทั้งสองคนก็จะซวยเปล่าๆ ขอละนะจะว่าฉันอะไรก็ได้แต่อย่าเรียกฉันว่าแม่เลยได้โปรดเถอะ แม่แกน่ะมาที่นี่มาเชิญมาขอร้องเราให้ไปร่วมงานไปงานมั่นลูกสาวเรานะคะ แต่ว่าที่นั่นนะแม่แกก็ไหว้ขอให้เรากลับออกมาทำแบบนั้นทำไมหาบอกฉันมา ชีวิตฉันเนี่ยเจอคนตีสองหน้ามามากพอแล้วฉันไม่เคยเห็นใครเลวเท่ากับ แม่ของแกเลยสักคน
แม่หนูไม่ใช่คนแบบนั้นนะ แม่ทำผิดไปแต่แม่ ไม่ได้ตั้งใจ จะดูหมิ่นพวกคุณเลยนะคะ แม่ไม่ได้เป็นคนเชิญอาจิตไปงาน
อืม
แม่ของสาธิตต่างหากล่ะ แม่ของสาธิตเชิญเขา
งั้นแม่ของสาธิตก็เชิญสินะ แล้วแม่ของสาธิตรู้ไหมว่าอาจิตน่ะมันเลวแค่ไหน บอกมาสิ มันรู้หรือเปล่า บอกมาสิแม่สาธิตเนี่ยเป็นญาติของแกใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ความรับผิดชอบแกไม่ใช่เหรอ ที่ต้องดูแลฉันจะแนะนำให้นะ ไปได้แล้วไปแสดงละครที่อื่นนะเก่งแบบนี้เนี่ยเป็นนักการเมืองใช่หรือเปล่าล่ะ พูดตลบตะแลงเก่งเกินคนไปแล้ว
แม่พูดอะไรเนี่ยฮะ
แม่บอกให้แกเงียบฟังอย่างเดียวเข้าใจไหม
ตาวิตา ไปคุยข้างในจะดีกว่าไหม
ไม่ ฉันจะไม่พามันเข้าบ้านของฉัน ถ้ามันอยากจะเข้าบ้าน ฉันมีเงื่อนไข บอกมาสิว่าแกจะยอมไหม ไม่ว่าแกจะอยู่บ้านนี้กี่วัน ช่วงเวลานั้นแกก็ห้าม สานสัมพันธ์กับครอบครัวของแกอีกเข้าใจไหม ห้ามใครมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมแก ถ้าแกยอมรับฉันจะให้เข้าบ้านฉัน ยอมรับไหมล่ะ ยอมรับไหม
พูดอะไรนะแม่
อย่ามายุ่งนะหยุดเลย อย่าพูดหยุดพูด บอกมาสิ ยอมรับไหม แกยอมรับไหมแกคิดยังไงล่ะ บอกมาสิแกยอมรับไหม
ค่ะ หนูยอม ยอมรับ
ว้าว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  แกนี่ฉลาดมากเลยนะ เข้ามาสิ ฉันจะเลี้ยงขนมนมเนยนะ ขนมนมเนยเข้ามาสิกลับบ้าน
คุณมโนหา
ครับ
เราควรทำการบ้านให้เสร็จนะ
แต่
ผมไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกหรอกนะ แต่ผมรู้ว่า เราไม่ควรเอาชีวิตเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะคนอื่นเนี่ยอะไรก็ผ่านแล้วช่างมัน ลืมมันไปซะ แล้วเดินหน้าต่อไปเข้าใจไหม
แล้วแต่ครับ
มาเถอะ
แม่ของเธอนะ ทำไม่ถูกนะทำไมต้องเรียกอาจิมาที่นี่ด้วย
ฉันยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ถูก ฉันเสียใจมาก ฉันไม่อยาก ให้เราทำลายวันนี้เพราะเหตุการณ์นั่น วันนี้มันเป็นวันพิเศษสำหรับเราทั้งคู่
มันไม่เกี่ยวกับปัจจุบันหรืออนาคตนะ เราพูดถึงผิดกับถูก วันนี้เราจะต้องทำตามความต้องการของคนที่ทำลายชีวิตพี่ฉัน เพราะว่าเขาเป็นแขกของแม่เธอ ฉันน่าจะตบอาจิตไปตั้งนานแล้ว ไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว แต่ฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่มีทางเลือก ข้างหนึ่งก็แม่เธอ อีกข้างก็พ่อแม่ฉัน ฉันถึงยอมทนดูอยู่เงียบๆไง แต่ว่าเธอรู้ไหม ฉันให้อภัยตัวเองไม่ได้ เพราะว่าพี่มานาฟจะต้องถูกไล่ออกจากบ้าน ทำไมล่ะ ก็เพราะไอ้คนบาปนั่นยังไงล่ะ แต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย พี่สาวฉันมีความหมายกับฉันมากเลยรู้ไหม แต่ว่าเธอนะ เธอกลับไม่ได้เข้าร่วมงานมั่น เธอเป็นพี่สาวฉันนะ แม่เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก ฉันจะไม่มีทางลืมเลย
ฉันก็ไม่มีทางเลือกวาชา แต่
จะพูดว่าท่าหรือแตกไปก็เท่านั้น สถิต เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้แม่เธอยอมรับความผิดได้นะ ฉันอยากให้เธอทำแบบนั้น ขอละ ฉันขอแล้วนะ บนถาดเธอไม่มีอะไร
ใช่
ส่งมันมา ฉันจะไปเอาให้
ไม่